หากท่านฝันเห็นเหตุการณ์น้ำท่วม ตามตำราว่าเอาไว้ว่า ท่านมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางไกล หรือโยกย้ายที่อยู่ในอนาคต แต่การเดินทางหรือย้ายที่อยู่ในครานี้นั้น มันจะเป็นไปในทางที่ดี อันจะนำมงคลโชคลาภและสิ่งดีๆมาสู่ตัวท่านเองและครอบครัว และสำหรับเลขเด่นเป็นมงคลจากการฝันเห็นเหตุการณ์น้ำท่วมนี้ ก็มีอยู่หลายตัวเลขด้วยกัน ท่านสามารถเลื่อนลงไปดูได้ในช่องคำบรรยายข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตาม ขอให้ทุกท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่กดไลค์หรือกด Subscribe เพื่อติดตาม มีแต่ความสุขความเจริญ ประสบแต่โชคดี มั่งมีมหาศาลกันทั่วหน้าทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ